อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ พบกับคุณครูมุสลิมีนเจ๊หลงในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป หก นะครับ ภาษาอังกฤษชั้นป หก วันนี้นะครับจะ เราจะมาเรียนนะครับในหนังสือ Happy Campers นะครับซึ่งใน unit ที่หนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ สวน สนุกอ่ะไม่ใช่นะครับเกี่ยวกับโรงละครสัตว์นั่นเองนะครับซึ่งใน lesson หนึ่งนะครับ lesson ที่หนึ่งเนี่ย เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ ซึ่งมีทั้งหมด แปด คำนะครับเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับโรงละครสัตว์นะครับจะมีคำอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไป ดูพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะ คำที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับคำศัพท์ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนนะครับหน้าที่แปดนะครับให้นักเรียนเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่ง จะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูคำแรกเลยนะครับคำที่หนึ่งก็คือ นี่นะครับ คำนี้อ่านว่า circus circus นะครับ circus แปลว่าโรงละคร สัตว์นะครับอีกรอบนะครับ circus นะครับ อ่ะ ทีนี้ อันที่สองนะครับนี่คำนี้อ่านว่า อ่านไม่ยากเลยใช่ไหมครับคำนี้ คำแรกอ่านว่า big คำที่สองอ่านว่า top รวมเป็น big top big top ก็แปลว่าเต็นท์ของโรงละครสัตว์ เต็นท์ของโรงละครสัตว์เนี่ย ถ้าใครเคยดูในหนังนะครับมันจะเป็นเต็นท์ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ในนั้นก็จะมีเวที การแสดงแล้วก็มีคนดูอยู่ในนั้นนะครับ ต่อไปคำที่สามนะครับคำนี้ คำนี้อ่านว่า ring master ring master นะครับก็คือ ผู้ดูแลหรือว่าหัวหน้าโรงละครสัตว์นั่นเองครับ ต่อไป คำที่สี่นะครับ นี่คำนี้ อ่านว่า parade ช้าๆนะครับ parade parade ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือแปลว่า ขบวนแห่นั่นเองครับแต่ถ้าเราจะทับศัพท์ไปเลยก็ได้ทับศัพท์ก็แปลว่าพาเหรดหรือว่าการเดินพาเหรดที่เราใช้ทับศัพท์กันคุ้นเคยกันบ่อยๆนะครับ ต่อไปคำที่ ห้านะครับคำนี้ คำนี้เนี่ยตัวแรกนะครับตัว T R A นะครับอ่านได้สองแบบนะครับจะอ่านเป็น tr ก็ได้จะอ่านเป็น tra ก็ได้นะครับ อ่านแบบแรกก็ trapeze artist อ่านแบบที่สองก็ trapeze artist นะครับก็คือนักกายกรรมนนั่นเองครับ อ่านอีกรอบนะครับ trapeze artist นะครับอ่า ต่อไปคำที่หกอันนี้นะครับ อ่านว่า tight rope walker อีกรอบหนึ่งนะครับ tight rope walker นะครับก็คือ นักไต่เชือกนั่นเองครับอ่าเราเห็น ขาอยู่บนเชือกนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนักแสดง ที่อยู่ในโรงละครสัตว์นะครับ ไปคำที่เจ็ดนะครับอันนี้อ่าอ่านว่า clown clown แปลว่าตัวตลกนะครับมันจะมีหนังอยู่นะครับที่ มีชื่อเรื่องว่า The Clown นะครับก็คือตัวตลกแต่ว่าในหนังเนี่ยจะเป็นตัวตลกที่ ที่เป็นตัวร้ายนะครับอ่าต่อไป คำสุดท้ายนะครับคำที่แปดนะครับคำนี้อ่านว่า unicyclist unicyclist ก็มาจากสองคำด้วยกันนะครับก็คือคำแรกก็คือ unicycle แปลว่าจักรยานล้อเดียวแล้วก็คำที่สองก็คือ cyclist แปลว่านักปั่นจักรยานนะครับ สองคำนี้มารวมกันก็แปลว่าก็กลายเป็น unicyclist แปลว่านักปั่นจักรยานล้อเดียวนะครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งในนักแสดงนะครับที่อยู่ในโรงละครสัตว์นะครับอ่าก็จะปั่นจักรยานล้อเดียวอันนี้ก็แต่งหน้านะครับเป็นตัวตลกด้วยนะครับแล้วก็มีการโยนเนี่ยนะครับอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับแปดคำนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับทั้งแปดคำคำแรกนะครับอ่านว่า circus circus คำที่สองอ่านว่า big top big top คำที่สามอ่านว่า ring master ring master คำที่สี่นะครับอ่านว่า parade parade คำที่ห้า trapeze artist หรือ trapeze artist คำที่หก tight rope walker tight rope walker คำที่เจ็ด clown clown คำที่แปด unicyclist unicyclist นะครับ อ่าต่อไปนะครับเมื่อนักเรียนเรียนรู้คำศัพท์ทั้งแปดคำนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับแบบฝึกหัดเนี่ยก็จะอยู่ ใน หน้าที่สามนะครับของหนังสือ Skill นะครับ Skill Skill Book นะครับก็คือหนังสือแบบฝึกหัดนั่นเองครับเปิดไปเลยนะครับหน้าที่สาม แบบฝึกหัด ก็ง่ายๆนะครับก็คือให้เราเขียนคำศัพท์นะครับที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะครับให้ตรงกับ รูปภาพนะครับให้ตรงกับภาพก็มีทั้งหมดแปด แปดภาพ นะครับก็เอามาเขียนเอาเอามาเขียนใส่ลงไปเลยนะครับ อ่า ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับ unit ที่หนึ่ง lesson ที่หนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำแบบฝึกหัดเสร็จก็ส่งถ่ายรูปส่งงานมาให้ครูด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ unit ที่สองสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์